สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อธนากร เกษศรนะคะ เป็นนักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันจะทำการสัมภาษณ์ ซึ่งเป็นการสัมภาษณ์จากช่องทางออนไลน์นะคะ ซึ่งการสัมภาษณ์นี้นะคะ เป็นงานที่ได้รับมอบหมายในรายวิชาการพูดในที่ชุมชนนะคะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะขอสัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่องปัญหาในการเรียนออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอให้ผู้สัมภาษณ์นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ
ชื่อนางสาวเขมิกามาหลำค่ะ อยู่ชั้นปีที่1ค่ะ
อยู่
อยู่
ค่ะ
คณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
มหาวิ
มหาวิทยาลัยจันทร์เกษมค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณเรียนอยู่ชั้นปีที่1ใช่ไหมคะ แล้วก็ในสาขาของคุณเนี่ย มีปัญหาการเรียนออนไลน์เนี่ยบ้างหรือไม่คะ ถ้ามีนะยกตัวอย่างนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
มีค่ะ ติดต่ออาจารย์ยาก ทำอะไรยากไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ต่อไปก็คำถามที่2นะคะคำถามที่2คุณเข็มเนี่ยนะคะ เรียนออนไลน์ชอบหรือไม่คะ แล้วก็คิดว่าการเรียนออนไลน์หรือการเรียนในห้องเนี่ยต่างกันอย่างไรคะ
ชอบทั้งสองแบบค่ะ แต่แบบมันต้องแยกกันน่ะค่ะ แบบบางวิชามันควรไปเรียนที่มอได้ บางวิชาควรเรียนที่บ้านได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วชอบการเรียนออนไลน์หรือว่าการเรียนในห้องมากกว่ากันคะ
ชอบการเรียนในห้องค่ะ
อืม
มันได้ปรึกษาอาจารย์ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ต่อไปคำถามที่3เลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ คุณเข็มนะคะ ใช้แอปพลิเคชันใดบ้างในการเรียนออนไลน์คะ
ใช้ Zoom ค่ะ แล้วก็ Classroom สองแอปค่ะ
มี2แอปนะคะ โอเคคำถามต่อไปคำถามที่4นะคะ คุณเข็มเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนออนไลน์บ้างหรือไม่คะ แล้วก็เช่นอะไรบ้าง
มีค่ะ เน็ตติดขัด เครื่องค้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาแบบปัญหาแบบว่าการได้ยินอาจารย์เนี่ยมีไหมคะ
มีค่ะ แบบได้ยินไม่ชัดเจน อะไรอย่างงี้ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปคำถามที่5นะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยได้ยินมาว่าการบ้านเยอะมากกว่าเรียนในห้องเนี่ยจริงไหมคะ แล้วก็ถ้าจริงอ่ะคุณเข็มเนี่ยมีวิธีจัดการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
การเรียนออนไลน์ไม่ได้เยอะเหมือนในห้องอะค่ะ ในห้องมันเยอะกว่า เรียนออนไลน์แค่เหมือนมาทับถมทีเดียว
อืม
แบบเหมือนพออาจารย์สั่ง ๆ ๆ แล้วก็มาทีเดียว อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็แก้ปัญหาโดยการที่ทำงานตามที่อาจารย์สั่งตามกำหนดแค่นั้นเอง
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะ ค่ะคิดเห็นอย่างไรคะกับการที่มีการบังคับเนี่ยใส่ชุดนักเรียนหรือว่าชุดนักศึกษาเนี่ยในการเรียนออนไลน์แล้วก็มีการบังคับให้นักศึกษาเนี่ยยืนตรงธงชาติทุก8โมงเช้าในการเรียนออนไลน์อะค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันน่ะค่ะ เพราะว่าเรียนที่บ้านก็ควรใส่ชุดอยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คือไม่
เรียนออนไลน์ ไม่ต้องควรยืนเคารพธงชาติ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะคำถามต่อไปนะคะคุณเข็มเนี่ยคิดว่าผู้ปัญหาที่ผู้ปกครองเนี่ยพบเจอมากที่สุดของการเรียนออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
คิดว่าลูกไม่เข้าเรียน ไม่อะไรอย่างงี้ ไม่เรียนแล้วค่ะ
อืมโอเคค่ะคำถามต่อไปเลยนะคะ การเรียนออนไลน์เนี่ยคุณเข็มเนี่ยคิดว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นอย่างไรบ้างคะ
มีค่าเน็ตค่ะ แล้วก็ค่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้เรียนเพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่ง
อืมแล้วก็ค่าไฟที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็คำถามต่อไปเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยในการทำงานกลุ่มเนี่ยช่วงเรียนออนไลน์เนี่ยคุณเข็มเนี่ยมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างคะ
แก้ไขปัญหาโดยการติดต่อเพื่อนให้ได้สักคนหนึ่ง แล้วก็ให้เพื่อนช่วยกันติดต่ออีกทีหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเวลาแบบว่าเรียนออนไลน์เนี่ยนะคะมีปัญหาในการทำงานกลุ่มมากมากมาก
มีมาก เพราะว่ามันไปพบเจอเหมือนคนปกติไม่ได้ เพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าเขามีไปพบเจอคนอื่นที่ติดเชื้อหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะแล้วก็คำถามต่อไปนะคะคือคุณเข็มเนี่ยนะคะอยากจะให้พูดเกี่ยวกับคนเรียนออนไลน์หน่อยค่ะว่าเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยมีวิธีปรับตัวอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเลือกได้เนี่ยโควิดคลี่คลายลงเนี่ยคุณเข็มอยากจะกลับไปเรียนในห้องหรือว่าเรียนออนไลน์มากกว่ากันคะ
ถ้าอยากให้พูดก็อยากให้บางวิชาเรียนที่บ้าน แล้วก็อยากให้บางวิชาไปเรียนที่มอ ที่มันจำเป็นจริง ๆ อะค่ะ แล้วก็ควรปรับวินัยตัวเอง อะไรอย่างงี้ค่ะ จากที่เราไม่ได้สนใจอะไรมาก
ค่ะ
เราก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเราไปด้วย ให้มันทันกับยุคสมัยตอนนี้อะค่ะ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยคลี่คลายลงคุณเข็มอยากจะให้กลับไปเรียนในห้องหรือว่าเรียนออนไลน์มากกว่ากันคะ
เรียนในห้องค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็จบการสัมภาษณ์แล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเข็มมากนะคะวันนี้ที่ให้เกียรติมาสัมภาษณ์นะคะขอบคุณมากค่ะ
อะ เสร็จแล้ว <chuckles>
โอ้ยเป็นไงบ้างแม่อ้าววางไปแล้ว